อ่าบทที่หกครับ หลักการพยากรณ์ดวงชะตาโดยใช้นวางจักรนะครับ เดี๋ยวเรามาทราบกันนะว่าครูมีทริคมีอะไรที่จะนำมาแชร์นักเรียนทุกท่านบ้างอ่าเดี๋ยวไปสู่เนื้อหาที่ครูเตรียมมาวันนี้กันเลยนะครับ ง่ายๆครับ หลักการพยากรณ์ดวงชะตาโดยใช้นวางจักรเราใช้ยังไงครับ เราใช้อยู่สองแบบนะครับ เป็นแบบง่ายๆคือการใช้ดาวมาตรฐานในดวงนวางจักรมาขยายความมาตรฐานในดาวราศีจักรนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าหลักในการทายมันจะทายยังไง แล้วก็ในส่วนข้อที่สองก็จะเป็นการใช้ราศีที่ดาวลอยในนวางจักรนะครับ มาเปรียบเทียบดูว่าราศีนั้นเป็นภพอะไรของลัคนา โดยการใช้ลัคนาในดวงราศีจักรนะเป็นตัวอ่านนะ การขับดาวเข้าในนวางไม่มีสิทธิ์ในการไปตั้งลัคนาในนวางนะครับ ไม่มีใครใช้กัน แหมถ้าใครใช้ก็แหมผิดครูผิดอาจารย์นะครับ ไม่มีการไปตั้งลัคนาในนวางนะครับ เราแค่ไปดูว่าดาวต่างๆที่เกาะในราศีใดๆในนวางจักรมันเป็นพวกอะไรของลัคนาแค่อ่านนะครับ เพิ่มเติมหรือว่าอ่านให้มันมีมิติในการพยากรณ์อีกแบบนั่นเองนะครับอ่าครูมาดูการใช้มาตรฐานดาวในรานวางจักรขยายความมาตรฐานดาวในราศีจักรกัน ดวงซ้ายเป็นดวงราศีจักร ดวงขวาเป็นดวงนวางจักรนะครับ สมมุติว่าลัคนาสถิตราศีตุลนะเอาดาวอังคารกระดุมพระมาเล่นดีกว่า ในดวงราศีจักร พระอังคารเป็นนิจในเรือนราศีกรกฎนะแต่ในดวงครับสมมุติว่า พระอังคารเนี่ยดันอยู่ในพื้นที่นวางลูกที่เจ็ดสมมุติว่าอ่ายี่สิบเอ็ดองศาสิบห้าลิบดา นวางลูกที่เจ็ดถูกไหมนวางลูกที่เจ็ดก็คือเราขับดาวเข้าในนวางจากราศีแม่ธาตุคือราศีกรกฎนับไปเจ็ดช่อง กรกฎสิงห์กันตุลพิจิกธนูมังกรดังนั้นพระอังคารในดวงนวางจักรได้ตำแหน่งอะไรครับได้ตำแหน่งมหาอุดดังนั้นพระอังคารเป็นนิจนะในนวางเป็นอุดแบบนี้เราจะทายยังไงครับ แสดงว่าเจ้าชะตาจะมีกระดุมพระที่เป็นนิจก่อนนะมีรายได้ที่เริ่มต้นด้วยความไม่มั่นคงมีความเสื่อมในเรื่องการหาเงินหาได้แต่ในระยะต่อมา เจ้าชะตาจะมีความมั่งคั่งมีความร่ำรวยในเรื่องการเงินหลังจากที่เคยล้มเหลวมาก่อนในระยะเวลาแรกๆอ่าเห็นไหมครับดาวในนวางจักรคือตัวขยายความนะฮะเรื่องราวต่างๆในดวงราศีจักรให้มีมิติเพิ่มมากขึ้นอันนี้ก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่เราไปตอบคำถามได้ว่าเอ๊ในดวงราศีจักรคนบางคนมีดาวนิดดาวประหลายดวงแต่ทำไมเขาถึงเป็นคนที่มั่งคั่งในสังคม ก็อาจจะหมายถึงดาวนิดดาวประนั้นได้ตำแหน่งอุดเกษตรมหาจักรราชาโชคในนวางหรือเปล่าถูกไหมอันนี้ก็อาจจะเป็นไปได้อ่าสมมุติว่า อ่าในข้อที่สองนะ <laughs> โอ้ แหมลืมไง อันนี้ก็คือการใช้มาตรฐานของดาวในราศีจักรเพื่อขยายความดาวในนวางจักรทีนี้เรามาใช้ดาวลอยในนวางจักรมาดูกันครับว่าดาวลอยในนวางจักรกันเนี่ยมันเป็นภพอะไรของลัคนาเอาดวงตัวอย่างเมื่อกี้นั่นแหละครับอ่าอังคารเป็นนิจอ่าในราศีจักรแต่ในนวางจักรเป็นมหาอุด คำถามต่อมาคือเราใช้เรือนภพในนวางจักรเป็นตัวขัดเกลาอ่าคำถามต่อมาคือ ราศีมังกรเรือนอุดนะของดาวอังคารในนวางจักรเนี่ยมันเป็นภพอะไรของลัคนาอ่าลองไปดูสิครับ นะราศีมังกรเป็นภพที่เท่าไหร่ครับภพที่สี่คือภพ พันธุอ๋อโอเคครับดวงชะตานี้การเงินการลงทุนในระยะแรกเกิดความเสื่อม นะครับแต่จะมีใครครับมีพันธุมีญาติพี่น้องเข้ามาคอยสนับสนุนในเรื่องเงินหลังจากนั้นมั่งคั่งเพราะคนในครอบครัวอ่าแสดงว่าเขาอาจจะเสื่อมในเรื่องเงินก่อนแต่เงินเป็นอุดในนวางจักรแต่ในนวางจักรราศีมังกรเป็นภพ พันธุแสดงว่าหลังจากที่เขามีญาติพี่น้องมาคอยสนับสนุนช่วยเหลือมันก็เลยเกิดความมั่งคั่งในอนาคตได้เห็นไหมครับนี่คือการใช้ราศีที่ดาวอังคารลอยในราศีมังกรมาทายโดยที่เราใช้ลัคนามังกรอ่าลัคนาราศีตุลเป็นหลักอ่าเราใช้เรือนภพในนวางจักรมาออกคำพยากรณ์เพื่อขยายความนะนี่คือการใช้ ดาวลอยในนวางจักรนะครับเปรียบเทียบว่าเป็นภพอะไรของลัคนาโดยใช้ลัคนาของราศีจักรเป็นตัวหลักนะโอเคทีนี้ครูมีดวงตัวอย่างมาให้นะครับเอาแบบสลับกันเนาะอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวลองเปลี่ยนบรรยากาศบ้างอ่ะเอาดาว อ่าดาวเพื่อนแล้วกันอ่ะสมมุติว่าในดวง ราศีจักรพฤหัสได้ตำแหน่งที่เป็นอะไรครับเป็นเกษตรอ่าพฤหัสเป็นเกษตรใน นวางจักรแต่ในดวงราศีจักรพระพฤหัสดันอยู่ใน นวางลูกที่หกอ่ะสมมุติว่านวางลูกที่หกแล้วกันเนาะนวางลูกที่หกก็จะอยู่ในพื้นที่ สิบหกจุดสี่ศูนย์ ถึงเท่าไหร่ครับ ยี่สิบจุดศูนย์ศูนย์ องศาดังนั้นนวางที่หกนับจากราศีแม่ธาตุมาคือราศีนี้อ่านับไปหกช่องตกที่ไหนครับ ตกที่ราศีธนู โอ้โหเป็นเกษตรทั้งในราศีจักรและในนวางจักรถือว่าดีไหม ถือว่าดีดังนั้นเจ้าชะตาจะคบหาเพื่อนนะครับแบบยั่งยืนยาวนานนะครับเพราะเป็นเกษตรในนวางและเป็นเกษตรใน ราศีจักรด้วยจริงๆอนุโลมให้เป็นวรโคตเองได้เนาะแต่วรโคตมันต้องอยู่ที่ราศีเดิมนะแล้วก็เราก็ไม่แอบดูว่าราศีธนูมันเป็นภพอะไรของลัคนาครับเป็นภพวินาศแสดงว่าคนนี้เป็นคนที่อาจจะมีเพื่อนวินาศเพื่อนไม่ค่อยเยอะอ่าแต่คบใครคบนานอ่าเวลาเราทายเราทายในลักษณะอย่างนี้นะครับอ่ะเอาดวงตัวอย่างต่อมากันบ้างลัคนาสถิตราศี กรกฎอ่าเอาเรื่องงานมาเล่นบ้างดาวเจ้าเรือนการงานคือดาวอังคารได้ตำแหน่งที่เป็นเกษตรนะ ในราศีจักรนะเอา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 เสียก่อนบ้างดีกว่านะแหมมันจะเอาดีก่อนตลอดได้ยังไงเนาะครูโออ่าดาวอังคารเป็นอะไรครับเป็นประ <laughs> ในดวงราศีจักรแต่ในนวางจักรสมมุติว่าพระอังคารอยู่ในนวางลูกที่เท่าไหร่ครับนวางลูกที่เจ็ดอ่าสมมุติว่าอยู่ในนวางลูกที่เจ็ดก็จะอยู่ในพื้นที่ยี่สิบองศาถึงสามสิบองศาไม่ใช่สิยี่สิบองศาถึง ยี่สิบหกจุดสาม ยี่สิบสามจุดสองศูนย์ องศาแหมขออนุญาตเขียนแล้วกันไม่เขียนแล้วจำไม่ได้อ่ะอ่านี่นะยี่สิบองศาถึง ยี่สิบสามจุดสองศูนย์ องศานะนวางลูกที่เจ็ดนะไม่ต้องรีบโกใจเย็นๆนวางลูกที่เจ็ดพระอังคารไปอยู่ในราศี อะไรครับ ราศีเมษอ่าพระอังคารเป็นเกษตรในราศีเมษนะดวงชะตานี้การงานเกิดความเสื่อมเพราะญาติมาวุ่นวายแต่หลังจากนั้นงานถึงจะเกิดความมั่นคงได้ในระยะต่อมา อ่าดูทรงแล้วเนี่ยแรกๆอาจจะไม่ค่อยดีเนาะหลังๆก็จะเริ่มดีขึ้นตามลำดับเห็นไหมครับนี่คือการใช้มาตรฐานของดาวในราศีจักรกับเรือนภพในราศีจักรในนวางจักรมาขัดเกลาบทพยากรณ์ของดวงราศีจักร อ่าเอาอีกตัวอย่างหนึ่งครูคิดตัวอย่างไม่ออกขออภัยด้วยนะครับถ้าอาจจะตัวอย่างที่แบบแหมมันไม่ได้มีมิติแตกต่างอะไรมากนักอ่ะสมมติว่าดาวปัตตานีละกันเนาะปัตตานีอยู่ราศีอะไรเอ่ยราศีมิถุนภพปุตตะอ่าเป็นราชาโชคแต่ในนวางจักรนะพระอาทิตย์ได้ตำแหน่ง อ่าอยู่ในนวางลูกแรกแล้วกันเนาะอ่านวางลูกแรกอ่านวางลูกแรกก็ต้องเป็นศูนย์องศาถึง สามจุดสองศูนย์ องศาโดยประมาณดังนั้นนวางลูกแรกก็คือเป็นนิจ นะครับในราศีตุลซึ่งราศีตุลเนี่ยเป็นภพอะไรของลัคนา เป็นภพสุภะ เอดวงชะตานี้คู่เป็นราชาโชคในปุตตะในช่วงระยะแรกแต่หลังจากนั้นจะเกิดความเสื่อมสุภะนะครับเสื่อมหลังจากสุภะสุภะแปลว่าอายุเยอะขึ้นก็ได้สุภะแปลว่าผู้ใหญ่สุภะแปลว่าการเดินทางสุภะแปลว่าต่างประเทศดวงชะตานี้แต่งงานปุ๊บย้ายมาอยู่ยังต่างประเทศหลังจากมาอยู่ต่างประเทศปุ๊บเกิดความเป็นนิจทันทีดังนั้นดวงชะตานี้ความรักอาจจะดีแค่ช่วงแรกๆหลังจากนั้นอาจจะเกิดปัญหาเพราะมันเป็นนิจในความหมายของสุภานั่นเองนะครับเห็นไหมครับหรือแต่งงานปุ๊บหลังจากมีลูกเจ้าตายเองอาจจะมาบวชทำให้ความรักมันเกิดความเสื่อมคืออาจจะต้องห่างคู่ก็ได้นะครับมาโอเค เอาตัวอย่างลัคนาราศีพฤษภบ้างอ่าเอาเรื่องเรื่องอ่าเรื่องญาติพี่น้องบ้างนะอ่าดาวอังคารอ่าดาวอาทิตย์ขออภัยดาวอาทิตย์เป็นเกษตรนะเจ้าชะตาจะมีครอบครัวที่มั่นคง ในนวางจักรนะครับสมมุติว่าดาวอาทิตย์ดันไปลอยอยู่ในนวางลูกแรก อาทิตย์ดันลอยในนวางลูกแรกก็คือเป็นมหาอุดใน ภพวินาศแบบนี้ก็จะตีความว่าญาติพี่น้องแม้จะเกิดความมั่นคงแต่หลังจากครอบครัวเกิดมหาอุดคือเกิดความยิ่งใหญ่ครอบครัวก็อาจจะต้องห่างกันด้วยเหตุผลบางประการ นะเพราะวินาศแปลว่าความห่างไกลหรือไม่ค่อยได้ใกล้ชิดครอบครัวหลังจากที่ครอบครัวเริ่มพัฒนาขึ้นเป็นมหาอุดนะหลังจากครอบครัวใหญ่ขึ้นอ่ะมีลูกมีหลานอะไรประมาณนี้ก็ว่ากันไปอ่ามาดูดวงตัวอย่างที่ห้านะครับลัคนาราศีกัน เอาเรื่องสุภะอ่าเรื่องความสำเร็จเรื่องคุณพ่อเรื่องความเจริญรุ่งเรืองสมมุติว่าในดวงเป็นราชาโชคในภพลาภะแต่ในนวางจากดาวศุกร์สมมุติว่าอยู่ใน อะไรครับนวางลูกที่เท่าไหร่ดีนวางลูกที่ลูกที่ห้าละกันนะหานะสมมติว่านวางลูกที่ห้านะนวางลูกที่ห้าก็อยู่ประมาณสัก สิบสามจุดสองศูนย์ องศาถึง สิบหกจุดสี่ศูนย์ องศาขับดาวเข้านวางลูกที่ห้านะครับก็จะตกที่ราศีนี้ราศีพิจิกซึ่งราศีพิจิกเป็นภพอะไรครับสหัสช้าสหัสช้าแปลว่าสังคมคนหมู่มากและเพื่อน อ่าสุภาคือความสำเร็จมีเกิดขึ้นแบบง่ายๆนะและมีลาภผลตามมาแต่หลังจากนั้นก็เสื่อมลงหลังจากที่เจ้าตามีสังคมเข้ามา เจ้าตาอาจจะเคยได้ความสำเร็จแบบยิ่งใหญ่ตั้งแต่ตอนที่ทำงานคนเดียวแต่พอเวลามีเพื่อนมาทำงานเยอะๆกลายเป็นความสำเร็จนั้นมันเริ่มซาลงเป็นประ อ่าเห็นไหมครับนี่คือการใช้ความหมายของ ดาวมาตรฐานในนวางจักรและภพในนวางจักรมาดูซิว่ามันเป็นภพอะไรของราศีจักรเป็นตัวขยายความอ่าสุดท้ายครูเอาลัคนาราศีราศีอะไรครับราศีมีนอ่าดาวพฤหัสนี่ดวงครูเลยนะครูมีดาวพฤหัสอยู่ราศีนี้พฤหัสครูเนี่ยอยู่ในนวางลูกที่สี่อ่านวางลูกที่สี่ก็คือราศีตุลนะซึ่งเป็นภพอะไรครับภพมรณะของลัคนาโอ้โหตนุสุภะตัวเองเกิดความสำเร็จแต่มรณะต้องมีเหตุแห่งการโยกย้ายเดินทางหรืออาจจะเกิดการผิดหวังมรณะก่อน ก่อนที่จะเกิดความสำเร็จในระยะหลังหรือมรณะแปลว่าโหราศาสตร์มรณะแปลว่าสิ่งลี้ลับนะเจ้าตาจะมีสิ่งที่ชอบเรื่องศาสตร์ลี้ลับอ่าเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องวิญญาณเรื่องอะไรบางอย่างที่เหนือธรรมชาติก็ว่ากันไปนะโอเคนะครับนี่คือบทที่หกนะการใช้ มาตรฐานของ ดาวที่อยู่ในนวางจักรกับการใช้เรือนภพในดวงนวางจักรเพื่อออกคำพยากรณ์นะครับ